3 คะแนนโอ้โห
ในสนามที่1มาครับการชิงที่3ครับ ระหว่าง timeout cafe A ผมกับทีมจารุวัฒน์ซี มาครับบอลอยู่ที่อะตอมยังไงข้ามมาลูกนี้โดนเขี่ยวมาที่183กล้วย2คะแนนไม่ลงครับผม มายังไงมาจิยัง rebound ได้ มาจิยังไงออกมา ยังอยู่ทางจารุวัฒน์ลูกนี้เข้ามาโดนเขี่ยวยังไงครับยังมาอยู่ยังได้บอลมายังไงลูกนี้ข้ามมาน้องเบอร์3เป็นช็อคชิงที่3นะครับผม มาครับเจ้ากล้วยครับขึ้นมา1คะแนน reverse ลูกนี้ไม่ลงครับมาจียัง rebound มาได้ยังไงมาที่เจ้ากล้วย ส่ง1คะแนนไปครับผม เอาละครับ2คะแนนลูกนี้ยังไม่มามีเปอร์เซ็นต์นะลูกนี้ยังไง rebound ดูน้องตัวเล็กครับเบอร์3ยังไม่ลงลูกนี้เป็นฟาวล์แล้วครับผม and one ครับผม ครับ สกอร์อยู่ที่1-1ครับผมถ้า free throw ลง จะเป็น2-1ครับผม มาดู free throw ลูกนี้ครับยิงไปครับยังไงครับแอร์บอลนะครับลูกนี้ ของทางจารุวัฒน์ครับผม มาลูกนี้มาที่จารุวัฒน์หมายเลข8ให้มาที่หมายเลข3มา spin move ลูกนี้โอ้ยสวยมากผมยังไม่ลงครับมาที่อาตอมครับหมายเลข27ให้เจ้ากล้วยมา2คะแนนยังไม่ลงครับลูกนี้ ยังตามมายังไงอยู่ที่หมายเลข8หมายเลข8ยัง defense ดูมากิยังไงครับยัง defense มา ยังไม่ลงครับยังเกี่ยวไว้ตามมาเก็บมาสนิทเป็นยังไงไม่ลงครับเซนเตอร์ยังไงขึ้นมายังไม่ลงครับมาที่อาตอมยังไงให้กล้วยมา มองซ้ายมองขวาเอาให้อาตอมมายิงครับลูกนี้ส่งคะแนนยังไม่ลงครับ มาที่หมายเลข3ของทางจารุวัฒน์ลูกนี้ยังไม่ออกครับผมเป่าไม่สมบูรณ์นะครับ เวลาแข่งขันเลยที่8 นาทีครึ่งนะครับผม
นี่นะครับมันสนุกสนานนี่แหละครับต่อให้เจอกันเองแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับ
อยู่ที่เจ้ากล้วย มานี่ครับ
เราเห็นเด็กเด็กทุกคนมีรอยยิ้มเราก็ดีใจครับ
มากี่ครับลูกนี้โดนทิ้งไป มาจารุวัฒน์ยังใส่สเต็ปที่3ไม่ลงเซนเตอร์ยังเก็บได้ขึ้นคะแนนยังไม่ลงเก็บ rebound มาที่มาเกียวลูกนี้บาเข้าหน้าครับ มาที่อาตอมยังไงเจ้ากล้วย2คะแนนยังไม่มาครับเอายังตามไปเก็บ rebound ลูกนี้เข้ามายังไง1-2 reverse ยังไม่ลงครับ ยังโดนเกี่ยวไปลูกนี้อยู่ที่หมายเลข3มา spin move อีกทีหนึ่งยังไม่ลงเก็บ rebound เก็บได้เก็บครับ1คะแนน เป็นฟาวล์เป็นฟาวล์ มาที่อะตอมในลูกนี้ side step ยิงนะครับยังไม่ลงครับผม มาที่เซนเตอร์ทางจารุวัฒน์อยู่ที่หมายเลข8ครับทางจา มา2 ทีเค มาโดนยิงคืนแล้วลูกนี้ยังไม่ยิงคืนครับ มาที่อาตอม ยังไงลูกนี้เอากล้วยมาลูกนี้ มาดูนะครับ เดี๋ยวเจ้ากล้วยทำไงสับจัดสกีมาใส่สเต็ปยิง2คะแนนยังไม่มาครับ บอลยังอยู่ที่อะตอม ยิงคืนหรือเปล่า ยังไม่ลงครับกล้วยยัง rebound มาได้ลูกนี้ ยังไงครับ2คะแนนยังไม่มาครับเอา rebound เลยมากิเอาบอลหลุดออกมือไปครับ ตามมาครับลูกนี้ทางเซนเตอร์ครับจำ1คะแนนไปยังไม่ลงครับยังตาม rebound ที่หมายเลข8ยิงแล้วลูกนี้ ยิงยังไม่ลงครับ ยังไงเก็บมายังเลยออกมาครับยังไงครับตามเก็บได้หรือเปล่ายังเก็บมาที่หมายเลข8ทางจารุวัฒน์2คะแนนยังไม่ลงครับ มาครับยังเซนเตอร์ยัง rebound ได้อยู่2คะแนนครับเซนเตอร์โอ้เลยออกไปแล้วครับนะครับผม เป็น นี่เป็นการชิงชนะเลิศที่3ครับผม เป็นการชิงที่3แล้วเนี่ยเจ้ากล้วยยังไงยังมา ให้มาตอมเก็บลูกนี้ มา2คะแนนยังไม่ลงครับยังม้วนออกมา ยังไงลูกนี้หมายเลข8ของจารุวัฒน์มาที่หมายเลข3 spin move อีกแล้วโอ้โดนที่ออกไปมาที่เจ้ากล้วยครับยังเก็บเอาไว้ยังไงเป็นฟาวล์ครับลูกนี้ เจ้ากล้วยยังข้ามมาลูกนี้สอดมาให้มากินยังไงยังตามมาได้ ให้มาที่อาตอม สะบัดมาที่กล้วยลูกนี้ยังไง1 2แล้วลงไปครับ1คะแนน ครับ มาครับ เป็นการออกเองของทางจารุต่อ2แล้วผม ห่างกันเป็น2คะแนนลูกนี้ยังไม่ลงครับ ถ้าลงลูกเมื่อกี้นี่ตีเสมอเลยนะครับยัง rebound มายังได้ที่มากิ มาที่อาตอม2คะแนนยังเลยครับยัง rebound ได้หรือเปล่าทางเจ้ากล้วยยังได้มา เป็นบอล ครับเจ้ากล้วยยังไงลูกนี้ส่งไกลเลยครับ ว้าวครับผมยังต่อมาที่ จารุวัฒน์ใส่คืนแล้วลูกนี้ ยังมาที่เจ้ากล้วยมาที่อาตอม2คะแนนยังไม่มาเหมือนกันครับ มาเซนเตอร์ทางจารุวัฒน์ ลูกนี้เป็นเบิร์นบอลนะผม มาที่อาตอมให้มามากี้1คะแนนเลยมาเจ้ากล้วยมายังไม่ลงครับมาที่อาตอม1คะแนนเก็บไปครับผมสกอร์อยู่ที่3-2ครับไล่มาครับ เนี่ยครับลูกนี้ขึ้นมาทางจารุวัฒน์ยังไงยังขึ้นมาที่เซนเตอร์ฟาวล์ลงครับ ครับผมลูกนี้ตีห่างออกไปอยู่ที่5-3ครับ มายิงยังไม่ลงครับ มาอะตอม ยิงโอ้ยยังไม่มาที่ทางจารุวัฒน์ยัง defense เจ้ากล้วยจารุวัฒน์หมายเลข 3 ยัง defense อยู่ลูกนี้
ครับขอแสดงความยินดีกับแรปเตอร์1ครับผมได้ลำดับที่3สไนเปอร์ UBC สไนเปอร์ครับผมพบกับทีม CM ครับ
มาในสนามที่1ต่อแล้วไงเซนเตอร์ แต่บอลอยู่ที่อะตอม บอลอยู่ที่อะตอม ยังไงให้มาอยู่ที่เจ้ากล้วยยังได้ต่อหรือเปล่า อะตอมครับ อะตอมได้บอลมาใส่ไกลแล้วลูกนี้โล่ไปครับผม เอ้ยทีบอลผม รวบไปทีนึงครับสกอร์อยู่ที่5-5คืนมายังไม่ได้อยู่ที่เซนเตอร์ที่1คะแนนยังไม่ลงมาที่หมายเลข3เจ้าตัวเล็ก คะแนนลงไปครับผม ไปอยู่ที่6-5เป็นบอลเปิดของทาง timeout cafe ครับผม เอาครับ เหลือเวลา4 นาทีครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมาที่มาเกียบ นี่ครับตัวโจ๊ก เอาครับผมดีใจเกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบครับ เกมยังไม่จบนะครับ มายังไงใส่คืนหรือเปล่า2 คะแนน เอา แข่งกันเอาแล้ว เวลาเหลือ3 นาที 50 วินาทีนะครับผม โลใส่คืนลูกนี้มาแล้วเอา โอ้ย เอาครับทีพอสแต่ก็เอาอะตอมยังไม่ป้องกันครับลูกนี้ลืมครับ1-2เอาครับสกอร์อยู่ที่8-8แล้วครับ มาที่มาเกยังไง1 คะแนนแอร์บอลไปแล้วลูกนี้ตามนะผม ของU12 ปี ลูกนี้ให้เซนเตอร์มายังไงเจ้ากล้วยได้ลูกนี้ ลูกนี้ยังไงให้อะตอมมายังไงลูกนี้ อะตอมจะยิงหรือเปล่าให้มากิมามากิให้กล้วยหรือเปล่าเป็นทราเวลลิ่งนะครับผมมากิสกอร์ยังอยู่ที่8-8นะครับ 1-2แล้วไปครับ9-8แล้วผม เอาครับ เอามาดูครับลูกนี้ ยังไงอยู่ทางจารุวัฒน์เป็นสกอร์ที่9 ต่อ 2กันไงลูกนี้ เลยครับผม เอ็กหาเด่นนะครับผม มายังไงข้ามาทางจารุวัฒน์โลมาเรื่องคะแนนครับเกมเสมอนะครับตีเสมอกูยังไม่ยิงให้มาที่อาตอมโซ่คะแนนยังไม่ลงครับ เลยมาอ๋อเป็นบอลออกของจานจามาครับ นี่12 ปีนะครับผมย้ำครับ12 ปี หมายเลขต้นไฟเต็มยังไม่ลงครับยังเก็บ rebound มาได้ ข้ามมาสอบมาให้กล้วยยังไงยังโดนเกี่ยวไป2 นาที 23 วินาที มาที่หมายเลข3เลยให้ซิสเตอร์มา เจ้าไปเลยครับผมลูกนี้ อ๋อมีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ มาต่อว่าลูกนี้โซ่ เจ้าไม่ลงมายังกลับมาได้เจ้าถ้วยยังไงครับยังดีเฟนอยู่ลูกนี้มา2คะแนนไม่ลงครับลูกนี้มากี่ยังเก็บไม่ได้ ลอยมาที่หมายเลข3ซิสเตอร์มายังไม่ลงจะควรเราได้หรือเปล่ายังไม่ได้ เอาครับลูกนี้เจ้าโซ่ต่อมาอาตอม ให้ต่อมาลูกนี้ยังไงครับ จำ1คะแนนเลย มาไม่หยุดไม่หย่อนนะทั้งสองฝั่งครับ แป๊บนึงครับผม จานครับผมตัวเล็กผมไม่ไหวแล้วครับจานลูกนี้เอา มาต่อครับลูกนี้ ไปเข้ามาได้เจ้า ไป เป็นฟาได้บอลอาตอมมาดูพี่ เร็วมาครับ ขึ้นนำครั้งแรกนะครับผมได้ครับเอาเว้ย น้ำไม่ถึงเทครับเทต่อมาโดนน้ำกลับแล้วเอ้ยเซิร์ฟยังไม่ลงครับ สกอร์ครับสายจารวัฒน์พลิกกลับมานำแล้ว มาที่ยังดีเป็นมา เป็นชักบอลครับเจ้าตัวงงครับผม งงครับ ที่อะตอมมาที่จะกุยข้ามาลูกนี้ให้อะตอมมา ลงมายิงเรื่องคะแนน13 ต่อ มาปาเกียร์ดีเฟนครับ ยังไม่ลงเป็นแอร์บอลไป บอลอยู่ที่อะตอมมาเจ้ากล้วยโซ่เด้ ไอ้ฟ้าต่อมา เวลาการแข่งขันเหลือที่4 นาที49 วินะครับ ลูกแรกไม่ลงครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมาดูลูกที่2ครับ เอาครับอีกลูกหนึ่งครับยิงเพื่อขึ้นนำครับยิงเพื่อขึ้นนำ ลงมาแล้วเลยเอา บอลตามมาอยู่ที่จารุวัฒน์ครับดีเฟนส์ตามอยู่ ยังดีเฟนส์อยู่ลูกนี้ ยังไม่ลงครับอาตอมมันเก็บมาได้ อาตอมมาใส่หนึ่งเดียวก็ได้ ยังไม่ลงเป็นแอร์บอลครับ มาครับบอลยังอยู่จารุวัฒน์3 วิ สกอร์อยู่ที่14-13ลูกนี้จารุวัฒน์2คะแนน อ้าวนะครับ15 17 2ให้ลูกหนึ่ง ตามมาหรือเปล่า เวลาแข่งขันเหลือเพสุดท้ายครับ16 วินาทีครับ ต่อ ยังจ้ามาเลยครับโอ้ย เอาครับลูกนี้โอ้ย ฟาวฟาว ครับเลยครับ
ดูครับ
มาที่หมายเลข3ยังไงครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงมา ฟาว เอาครับแมตช์นี้2 คะแนนไม่รู้กี่ลูกครับผมวัดไปวัดมาครับสุดท้ายจะมาจบยังไงครับ มายังไงลูกนี้เลี้ยงมา2 คะแนนยังไม่ลงครับโอ้จารุวัฒน์มาชนะได้ครับผม ในสกอร์15-14ครับผม
ขอแสดงความยินดีกับจานด้วยครับด้วยครับผม